สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็ มาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกัน อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลง กอบชัย ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลง อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยใหญ่ ๆ อีกหน่วยหนึ่งนะครับ ในเขตราชบุรีนะครับ ซึ่งคลิปเปิดตัวมาก็เป็นคลิปเสียงเพลงนะครับ แน่น ๆนะครับ ของทีมงานกอบชัย ภาพยนตร์จังหวัดราชบุรีนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ทางผมเองก็ขอขอบคุณ ทางเพจกอบชัยภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่นำ ภาพกรอบแล้วก็คลิปบางส่วนมาจัดทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับกอบชัยภาพยนตร์นั้นก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ที่ใช้ด้วยระบบดิจิตอลนะครับที่สมบูรณ์แบบนะครับ มีหนังใหม่เก่านะครับไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพกัน หลากหลายรสชาตินะครับ สำหรับในหน้างานปีนี้นะครับ อยากจะได้หนังกลางแปลงทุกระบบครบวงจรนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับกอบชัยภาพยนตร์จังหวัดราชบุรีนะครับ ทางช่องเราก็ มีเรื่องราวของกอบชัยภาพยนตร์เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไปเลยนะครับ จะแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ